บ้านเรายังคงอุ่นเหมือนเดิม ไม่มีที่ใดทำให้สุขใจได้อย่างนี้ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนหมุนไป อะไรไม่เข้าที ความรักยังมีที่บ้านเรา
ข้าว
กลับมาบ้านนา กลับมาหากันวันนี
อันนี้เช้ฟเป็นเชฟจากบ้านกอง
ฉันดีใจ ได้มาพบกันอย่างที่ฝัน
คนดั้งเดิม ก่อนหน้านี้ทำขายไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ขายหรือว่ายังขายอยู่ ทำรับประทานเองเนาะ เจ้า ค่ะ อืม น่ารับประทานมาก จองห้ากระบอกค่ะ พี่เขาบอกกระบอกละยี่สิบ ไม่ขาย ฟรี ขอบคุณค่ะ
ข้าวหลาม
นี่กำลังขั้นตอนเหลา
บอกให้ยกเนี่ยข้าวจีพ่อง
เหลาข้าวหลามเจ้า
แต่โยกบอกโยกเนี่ยเขาจี
มาให้บดีก็ได้อะให้เปิดเป็นเรื่อง วางบนเท่านั้นน่ะพอละ
โอ้เหลาสวยเลย
มาเอาเหลี่ยมออกก็พอแล้ว
อืม
คนว่าจะงามล้ำไปน่ะ
เออ มาให้บดีก็ได้แล้ว
บ่ใจได้บ่ใจได้กินนั่นเปลือกมันเนี่ย
เออ
โอ้
เปิ้นมืออาชีพค่ะ
เอาไอ้แบบ
เปิ้นต้องทำสวยๆเจ้า
น้อยไปเอาแท่นกึ่งมาบ้านมาไหม
อืม ถ้าไม่สวยยังไม่ผ่านค่ะ เปิ้นต้องเหลางามๆ
ลูกก้าล้อนักนะเราแท่นกึ่งมาแล้ว
จับบัตรคิวหรือยังคะ จับบัตรคิวหรือยังเจ้า
มาเขียนแล้วน่ะ
ป่นหมุนถั่วป่นน่ะไม่เหรออันนั้นป่นไหนนั่นเลย
โอ้ เดี๋ยวคนจาบนเนี้ยเอาบ่ฮู้เปิ้นฮู้
ห้าสิบบาท
เปิ้นวนตั้งใดตั้งใดเปิ้นฮู้หรอ
ฟรีอันนี้
เฮาไปปีนผู้เดียวบ่ดี
อันนี้ลูกค้ารอสลอนเลยเจ้าเนี่ย ลูกค้ารอจับบัตรคิวรอเนี่ย อ่ะ นี่ไงเนาะลูกค้ารอหลายท่านเลยนะคะ
โอ้ยใจหัวอันแม่จะไปโรงพยาบาลแม่ว่า
ฮักเออ
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เขาข้าวหลาม
อันนี้คือข้าวหลามที่เสร็จเรียบร้อย
แล้วแล้วมันเดี๋ยว ขายของบ่แล้วมันแท้
สวยงามนะคะ อุ่นๆร้อนๆได้ฟรีอีกตังก็ไม่ต้องจ่าย กินฟรีเนาะ
เดี๋ยวไปเตี๋ยวย่างละ
เจ้าอ่ะพี่
บ่ได้จ้ะ
พี่คะอ่ะใหญ่ๆด้วยเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเขาขายนี่ห้าสิบบาทนะนี่เนาะอันใหญ่อ้วนขนาดสวยค่ะข้าวหลาม